อ่า <coughs> สวัสดีครับ อันนี้คือด้วงหนวดยาวนะครับ แมลงศัตรูพืชทางธรรมชาตินะครับ ที่มาทำลายระบบนิเวศนะครับ สมัยก่อนเนี่ยไอ้ด้วงหนวดยาวเนี่ย จะ ทำลายต้นนุ่นเป็นหลัก เนี่ยนะต้นนุ่นเลยนะฮะนุ่นที่เราเอา มายัดหมอนนะนะครับ แต่ปัจจุบันนะต้นนุ่นค่อนข้างที่หายากมากแล้วนะครับ ตัวด้วงหนวดยาวเนี่ยก็จะมาทำลายต้นทุเรียนนะครับเครื่อง ในช่วงเมื่อสักสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นตัวนี้เลยเนี่ยตัวที่มาทำลาย ต้นทุเรียนนะครับ โดยการที่ว่าเขาจะมา ใช้นี่แหละครับเขี้ยวของเขาตรงเนี้ยนะฮะเขี้ยวของเขาเนี่ยลองดูนะฮะ เขี้ยวเขามีทรงพลังมาก นะฮะใช้เขี้ยวของเขาเนี่ย มากัดที่เปลือกต้นทุเรียนนะฮะกัดที่เปลือกต้นทุเรียนเสร็จแล้วเขาก็จะวางไข่เนี่ยใช้ตูดเนี่ย แย่นะครับใช้ตูดนะครับแย่ วางไข่ ไข่ก็จะเป็นฟองเล็กๆนะครับถ้า เราตื่นนอนแต่เช้าแล้วเดินเข้าสวนเนี่ยเราก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมต้นนี้มันมีเหมือน เป็นน้ำผุดออกมาได้ยังไงน้ำเลี้ยงมันออกมาได้ยังไงนะครับน้ำเลี้ยงมาอยู่ที่ลำต้นเป็นจุดๆได้ยังไง ลองเอาแมะลองเอามีดนะครับมาแซะมาแคะดูก็จะเห็นเป็นไข่ฟองเล็กๆนะครับของเจ้าด้วงหนวดยาวนี่แหละ แล้วด้วงหนวดยาวเนี่ยนะครับอย่างที่บอกเมื่อวางไข่ไปแล้วเนี่ยเมื่อไข่มันฟักตัว มันก็จะกลายเป็นดักแด้ นะครับดักแด้จะเป็นตัวขาวๆนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยแล้วก็จะมีเขี้ยวของมันอย่างเงี้ยนะครับ กัด เปลือกต้นทุเรียนนะครับกัดอยู่ด้านในนะครับ เวลาเราจะสังเกตเห็นก็อีกทีนึงก็คือเนี่ยมีเป็นขี้ขุยนะครับขี้ขุยเนี่ยหล่นอยู่ที่กลางโคนต้นนะฮะ แล้วเมื่อดักแด้ของเขาเนี่ย หาอาหารกินจนถึงเต็มวัยของเขา เขาก็จะมา ฟักตัว เขาจะเจาะเข้าไปในเนื้อไม้แล้วเนี่ยเนื้อต้นทุเรียนนะครับความเจาะเข้าไปประมาณยาวประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปฟักตัวให้ได้มาเป็นตัวเต็มวัย ตัวเล็กๆก่อนนะครับ แล้วก็ออกมาจากรู ทำให้เมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ย ทุเรียนก็ตายกันไปหลายสวน วิธีการจัดการแนะนำดูแลนะครับสมัยก่อนก็จะเป็น สารคลอไพริฟอสในกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตแต่ปัจจุบันสารนี้แบนไปแล้วนะครับก็จะมียาไอระเหยอื่นๆอีกหลายตัวเลยนะครับเช่น ไบเฟนทินนะครับได้แมลงปีกแข็งคาร์โบซัลแฟนนะครับ คาร์บาริล นะครับ หรือแม้แต่ฟิโฟนิลนะครับใช้ในการกำจัดเวลาฉีดพ่นเนี่ยนอกจากฉีดพ่นที่ใบฉีดพ่นที่ลูกแล้วก็ฉีดพ่นที่ลำต้นไปด้วยนะครับเพื่อป้องกันแมลงปีกแข็ง ด้วงหนวดยาวตัวนี้นะครับเรียกด้วงหนวดยาว สำหรับผมเนี่ยเมื่อพบเจอไอ้เจ้าด้วงหนวดยาวตัวนี้นะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเราไม่โลกสวย ผมพูดตรงเลยว่าผมทำลายสถานเดียวนะครับกำจัดสถานเดียวเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเริ่มเห็นไอ้ตัวด้วงหนวดยาวเนี่ยมาหลายๆสวนกันในหลายสวนเลยนะครับยังไงเพื่อนๆก็มันนะครับ เดินตรวจสอบสวน หรือเวลาฉีดพ่นยาก็ฉีดพ่นที่ลำต้นไปด้วยนะครับผมเพื่อความปลอดภัยและ ความยั่งยืนของพวกเราครับผม สวัสดีครับ
ครับ